สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านจับใจความนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้คุณครูเตรียมเรื่องอะไรนะคะ มาให้เด็กๆได้อ่านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรื่องลูกแมวนะคะ วันนี้คุณครูเตรียมเรื่องลูกแมวมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะคะ เราจะต้องมาอ่านตามคุณครูไปก่อนนะคะ 1รอบนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาอ่านตามคุณครูเลยค่ะ เรื่องลูกแมว กุ้งพาลูกแมวไปหาปลา ปลาให้โบสีดำลูกแมว ลูกแมวมีขากับหูสีดำ โบลูกแมวก็มีสีดำ กุ้งและปลาขำลูกแมวมีโบสีดำ เดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะ คุณครูจะเป็นคนอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นจะตอบคำถามที่คุณครูเตรียมมาให้ไม่ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ เรื่องลูกแมว กุ้งพาลูกแมวไปหาปลา ปลาให้โบสีดำลูกแมว ลูกแมวมีขากับหูสีดำ โบลูกแมวก็มีสีดำ กุ้งและปลาขำลูกแมวมีโบสีดำ ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้คุณครูเตรียมคำถามอะไรมาถามเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคำถามข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อ1นะคะ กุ้งพาลูกแมวไปหาใคร กุ้งพาลูกแมวไปหาใคร กอไก่ เต่า ขอไข่ ปลา คอควาย คุณครู ตอบได้ไหมคะ ว่ากุ้งพาลูกแมวไปหาใครเอ่ย ต่อไปนะคะ คำถามข้อที่2 ลูกแมวมีอวัยวะส่วนใดเป็นสีดำ ลูกแมวมีอวัยวะส่วนใดเป็นสีดำ กอไก่ ขากับหู ขอไข่ แขนกับขา คอควาย ถูกทั้งข้อกอและขอ ต่อไปนะคะคำถามข้อที่ 3 ปลาให้อะไรลูกแมว ปลาให้อะไรลูกแมว กอไก่ เชือก ขอไข่ กรรไกร คอควาย โบ คำถามข้อที่ 4 นะคะ กุ้งและปลาขำอะไร กุ้งและปลาขำอะไร กอไก่ ลูกแมวมีโบสีดำ ขอไข่ ลูกแมวมีโบสีแดง คอควาย ลูกแมวมีโบสีเขียว ต่อไปนะคะคำถามข้อสุดท้ายข้อ 5 นะคะ ในเรื่องนี้มีสัตว์กี่ชนิด ในเรื่องนี้มีสัตว์กี่ชนิด กอไก่ 1 ชนิด ขอไข่ 2 ชนิด คอควาย 3 ชนิด ต่อไปนะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เขียนคำถามลงไปในสมุดนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนวันที่ตามคุณครูเลยนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม พศ 2565 นะคะ ข้อ 1 นะคะ ก็เขียนไปว่า กุ้งพาลูกแมวไปหาใคร แล้วก็ตอบนะคะ ข้อ 2 ลูกแมวมีอวัยวะส่วนใดเป็นสีดำ เด็กๆก็ตอบเขียนคำตอบลงมานะคะ ข้อ 3 ปลาให้อะไรลูกแมว ข้อ 4 กุ้งและปลาขำอะไร ข้อ 5 ในเรื่องนี้มีสัตว์กี่ชนิดนะคะ นักเรียนก็ตอบมานะคะ เขียนเฉพาะคำตอบลงมา อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้น และก็เลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูมีคะแนนให้ข้อละ 2 คะแนนนะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนนะคะ หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจทำนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆอาจจะจำไม่ได้นะคะ ก็ย้อนกลับไปอ่านอีกรอบหลายๆรอบก็ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจแล้วก็จะสามารถตอบคำถามที่คุณครูให้มาทั้ง 5 ข้อได้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ